เครื่องสแกนสภาพดินในไร่เอาไว้ทำอะไรคะอันนี้ตรวจสอบอะไร Soil Mapping ทำอะไรคะ สำรวจความอุดมสมบูรณ์ของดินอันนี้นะคะเครื่องสแกนสภาพดินในไร่ก็คือพื้นที่นี้เราควรต้องปรับปรุงดินไหมต้องใส่ปุ๋ยเพิ่มไหมหรือควรจะพักดินก่อนแล้วก็ไปปลูกในพื้นที่อื่นเพราะว่าดินที่มันไม่มีความอุดมสมบูรณ์นะคะมันมีผลต่อผลผลิตนะคะมีผลผลิตมันจะไม่ได้ไซส์ไม่ได้ขนาดไม่ได้ผลผลิตตามที่เราวางแผนไว้นะคะมีการใช้ ผู้เชี่ยวชาญนะอันนี้เราอาจจะจ้างบริษัท consult มาก็ได้แต่ว่ามันมีค่าใช้จ่ายสูง อ่ะก็ใช้บริการกรมวิชาการเกษตรได้นะคะมีนักวิชาการที่จะคอยให้ความรู้นะคะอันนี้ก็การใช้ที่ปรึกษาจากภายนอกนะคำนึงถึงคุณภาพของสินค้าและก็ความปลอดภัยอย่างเช่นไม่ใช้ยาฆ่าแมลงไม่ใช้สารเคมีนะคะก็คือผลิตสินค้าให้มีความปลอดภัยนะมันมีผลกับเรื่องของการตัดสินใจซื้อของผู้บริโภคด้วยแล้วก็ประเทศคู่ค้าบางประเทศอะค่ะเขาจะให้ความสำคัญกับเรื่องอาหารปลอดภัยนะคะคำนึงถึงความต้องการของผู้บริโภคก็คือตรงนี้ต้องต้องดูว่าแต่ละช่วงเวลาค่ะมีความต้องการสินค้าชนิดไหนประเภทไหนต้องผลิตอะไรออกมานะคะพยายามปรับปรุงการผลิตให้ผลิตสินค้าได้ตาม ฤดูกาลที่ผู้บริโภคต้องการรวมถึงเทคโนโลยีต่างๆที่จะใช้ปรับปรุงการผลิตนะคะสามารถที่จะยืด อายุสินค้าให้มันขายได้นานขึ้นผลิตได้นานขึ้นหรือที่เราเรียกว่ามีสินค้านอกฤดูกาลเกิดขึ้นนะคะอันนี้เป็นสิ่งที่จะต้องทำถ้าจะตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคเนาะเขาจะได้บริโภคได้ได้ตลอดทั้งปีนะคะแล้วก็คำนึงถึงสิ่งแวดล้อมนะอย่างเช่นเวลาที่เราเลี้ยงหมูนะคะเลี้ยงหมูอยู่ในคอกนะคะก็ต้องมีการทำความสะอาดอะไรคะล้างคอกหมูอะไรใช่ไหมคะ อ่าเสร็จแล้ว น้ำที่จากการล้างคอกหมูอะค่ะที่เราปล่อยลงสู่แม่น้ำเลยอะค่ะมันทำลายสิ่งแวดล้อมนะคะในน้ำก็อาจจะมีระบบบำบัดน้ำเสียนะคะ มีระบบบำบัดน้ำเสียก่อนที่จะปล่อยลงสู่แหล่งน้ำนะคะหรืออาจจะไม่ใช้พวกสารเคมีนะคะทำการเกษตรแบบอินทรีย์อย่างเงี้ยนะคะอย่างนี้ก็ถือว่าเป็นลักษณะของ การทำสินค้าเกษตรในอนาคตที่เราจะเน้นไปในทางนี้มากขึ้นนะคะอ่ะทีนี้บทบาทของภาครัฐนะคะต้องช่วยอำนวยความสะดวกอะไรบ้างนะคะอย่างแรกเลยพัฒนา สิ่งอำนวยความสะดวกพื้นฐาน การเกษตรต้องการอะไรนะคะพื้นฐานน้ำค่ะก็คือเรื่องอะไรคะจัดการชลประทานถูกไหมถ้าเรารอฝนฟ้าตกให้น้ำธรรมชาติมันมาเนี่ยนะคะผลผลิตของเราอาจจะไม่ได้ตามแผนที่เราวางไว้ซึ่งหน่วยงานภาครัฐก็ต้องมีการจัดสรรน้ำให้กับชาวบ้านนะคะก็คือ กรมชลประทานนี่แหละนะก็ต้องมีการปล่อยน้ำให้กับชาวบ้านนะคะก็คือจัดระบบเรื่องของชลประทานแล้วก็มีอย่างหนึ่งที่ต้องทำคือสร้างเส้นทางคมนาคมนะคะเพราะว่ามันมีผลกับอะไรคะการที่เราจะเข้าไปรับซื้อสินค้าจากแหล่งผลิตนะคะนะบางที่มันไปถนนหนทางมันไปไม่สะดวกค่ะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เขาจะต้องช่วยอำนวยความสะดวกให้กับเกษตรกรนะคะด้านน้ำกับเส้นทางการคมนาคมสนับสนุนด้านปัจจัยการผลิตนะก็คือตามพวกหน่วยงานของภาครัฐที่เกี่ยวข้องกับกระทรวงเกษตรนะคะเช่นสถานีประมงนะคะเขาก็จะมีการแจกพันธุ์ปลาอย่างเงี้ยนะคะก็คือมีการพัฒนาสายพันธุ์หรือมอบให้กับเกษตรกรเอาไปไว้สำหรับเลี้ยงหรือไปเพาะปลูกนะคะจะได้ได้ผลผลิตที่มันดีขึ้นมีคุณภาพขึ้นนะคะมีการทำการวิจัยเพื่อที่จะปรับปรุงการเกษตรอยู่อย่างตลอดนะคะพัฒนาสถาบันเกษตรกรนะคะอย่างเช่นหน่วยงานที่เป็น สหกรณ์นะคะหรือหน่วยหรือส่งเสริมให้เกษตรกรมีการรวมกลุ่มกันขึ้นมานะคะถ้าด้านการตลาดนะคะรัฐบาลมีหน้าที่ทำอะไรบ้างนะคะที่จะทำให้จัดจำหน่ายสินค้าได้ มากขึ้นมีช่องทางการจัดจำหน่ายได้หลากหลายนะคะก็คือพัฒนาตลาดสินค้าเกษตรนะคะตลาดกลางที่ขายสินค้าเกษตรนะคะเกษตรกรสมมติว่าเราไม่สามารถไปขายกับคนกลางหรือคนที่มารับซื้อได้ค่ะแล้วก็ผลผลิตจากฟาร์มเราอะค่ะไปขายที่ตลาดกลางได้นะคะก็คือสามารถเข้าถึงผู้ซื้อได้นะคะมีการแทรกแซงตลาดนะคะเข้าใจคำว่าแทรกแซงไหมคะแทรกแซงอย่างเช่นจะมีทั้งแทรกแซงที่ช่วยควบคุมราคาหรือยกระดับของราคาสินค้าเช่นอย่างเช่นมีบางช่วงที่น้ำตาลแพงไข่ไก่แพงอะไรที่มันขายแพงเริ่มขาดตลาดนะคะ รัฐบาลก็จะไปแทรกแซงราคาควบคุมราคาขายนะคะอ่าก็คือจะต้องขายอยู่ในราคาไม่เกินราคาที่รัฐควบคุมนะคะ หรืออาจจะยกระดับราคาสินค้าอย่างเช่นสินค้าอะไรที่เหมือนขายไม่ค่อยออกอะขายผลผลิตมันจะขายไม่ทันนะคะแล้วก็ผลผลิตตกต่ำเขาก็จะทำอะไรคะรับจำนำใช่ไหมคะรับจำนำแล้วก็จะให้หรือว่ารับซื้อสินค้าจากเกษตรกรแต่จะให้ราคาที่มันเป็นไงคะมันสูงกว่า กว่าความเป็นจริงของตลาดนะคะทีนี้เวลาเอาไปขายต่อเวลาส่งออกเนี้ยบางบางมาตรการมันมันเกิดข้อจำกัดแข่งขันยากเพราะเราอยากช่วยเกษตรกรแล้วก็รับซื้อในราคาที่สูงกว่าตลาดโลกหรืออะไรเงี้ยนะคะอันนี้ก็มีเรื่องของการแทรกแซงการตลาดนะคะเพื่อที่จะควบคุมสินค้าให้มันขายได้ในราคาที่เหมาะสมหรือช่วยลดสินค้าที่จะเป็นผลผลิต ตกต่ำราคาไม่ได้นะคะการค้าระหว่างประเทศนะคะก็คือส่งเสริมเรื่องของการส่งออกมีการ ทำมาตรการที่เกี่ยวข้องกับการส่งออกส่วนถ้าเป็นเรื่องของการนำเข้านะคะก็เป็นเรื่องของการสร้างอุปสรรคทางการค้าก็คือกำหนดภาษีขึ้นมาค่ะตั้งกำแพงภาษีหรือมีการควบคุมชนิดของสินค้าเกษตรที่ มีโควต้าในการนำเข้าหรือห้ามนำเข้านะคะถ้าสินค้าอะไรที่นำเข้ามาปุ๊บแล้วมีผลกับเกษตรกรภายในประเทศเช่นนำเข้ามาเยอะๆปุ๊บของในประเทศขายไม่ออกเขาจะมีโควต้าควบคุมการนำเข้านะคะหรือตั้งกำแพงภาษีก็คือใช้ภาษีนำเข้าเยอะๆจะได้ไม่ต้องมีคนส่งเข้ามาขายนะคะก็คือเป็นการจำกัดปริมาณตามกฎหมายกฎระเบียบนะคะที่เกี่ยวข้องกับสินค้านะเช่นสินค้าปลอดภัยสินค้าเกษตรหรืออะไรเงี้ยนะคะหรือกระบวนการผลิตสินค้าอะไรตรงนี้ก็เป็นหน้าที่ของภาครัฐนะคะอ่ะจบกี่โมงละเฮ้ยสี่โมงครึ่งเองเหรอเออก็พอแหละ พอละหรือจะอยู่ต่อ เออ พอแล้วก็ครบจบเรียบร้อยแล้วอ่ะมันก็ มันเป็นอะไรที่ก็ไม่ได้เข้าใจยากใช่ไหมล่ะพวกเรา ฮะ เข้าใจยากไหมไม่ยากของใกล้ตัวพวกเราทั้งนั้นบางอย่างเราก็เรียนมาตั้งแต่มัธยมแล้วคุณครูเขาก็สอนเหมือนกันสวนป่าการปลูกพืชเลี้ยงสัตว์อะไรเนี่ยนะคะ อ่ะทีนี้งั้นเราก็ทำตอบคำถามของเราแล้วเราก็ไปทำแบบฝึกหัดที่บ้านนะคะ
กว่าจะไป ดอกเอ้ยกว่าจะไปให้กู